ค่ะ สวัสดีค่ะวันสบาย Channel วันนี้จะมาเก็บผัก
จะมาตัดไอ้ คะน้าเม็กซิโก
คะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือว่าผักไชยาของเรานี่เองค่ะ ก็วันสบายปลูกไว้หนึ่งก็สองต้นค่ะ ต้นนี้มันจะงามกว่าต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็จะเล็ก ต้นนี้จะงามมากค่ะก็
ตัดยอด
จะตัดบ่อยแล้วมันก็เลยแตกค่ะเวลาฝนตกมันก็จะแตกมากเลยค่ะ ก็ตัดกิน
ยอดอ่อนแล้วมันก็แตกออกมาใหม่
7วันหรือว่า2-3อาทิตย์ก็จะตัดทีหนึ่ง ก็จะอยู่ในตัวเมืองนะคะ มันก็ไม่มีดินนะคะ แต่ อยู่บนคอนกรีตก็จะใส่พวกกระถางนะคะ อันนี้คือใส่ เป็นลังโฟมนะคะ ต้นชายาปลูกก็มี ต้นใหญ่กับต้นเล็ก อันนี้คือต้นใหญ่ที่ตัดนะคะ ต้นเล็กก็จะ ไม่ค่อยออก มันจะอยู่ใน น่าจะเป็นอยู่ติดในร่มอะ อันต้นใหญ่นี้มันจะอยู่นอกชายคานะคะ เพราะว่ามันก็จะโดนฝน ถ้าวันไหนลมมันพัด ถ้าฝนตกมันก็
มันจะมียางนะคะอันตรายต้องไปต้มซะก่อน
จะงาม ต้นข้างในต้นเล็กมันจะไม่ค่อยงาม
ถ้าไม่ต้มมันกินไม่ได้
ก็วันสบายก็จะปลูกไว้มีตำลึงแล้วก็มีพวก
มันเป็นยานะ
ต้นใบหม่อนหรือว่าเป็นพวกข่าตะไคร้ ตะไคร้ก็มีปลูกอย่างละต้นอะไรเงี้ย
ยิ่งตัดยิ่งแตก
ก็จะเป็นกอขึ้นมาแล้ว ก็จะมีพวกอะไรอ่ะ วันสบายก็ปลูกหลายอย่าง มีกะเพราก็มีค่ะ กะเพราก็ 2-3 กระถาง แล้วก็ใบโหระพาด้วยค่ะ ก็จะ เราอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ วันสบายก็ เผื่อเราไม่อยากจะไปซื้ออะไรนะ ซื้อมาแล้วก็ เอามาทิ้งแบบมันกินไม่หมดอย่างเงี้ย ก็ซื้อมา แต่อันนี้เราเวลาเราอยากจะทำกับข้าวก็
ฝังยอด
มาตัดเอา ต้นนี้ต้นชายานี้ต้องระวังยางก่อนนะคะ เราต้องกินสุกอะค่ะ กินดิบไม่ได้เพราะว่าเป็นยาง เขาบอกว่าถ้าโดนตาตาบอดต้องระวังนะคะ เวลาตัดนะ ว่าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ แล้วหรือว่าเป็นผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ แบบนี้ ก็ลองปลูกไว้ดูนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นยาด้วยนะคะ กินแก้โรคแก้อะไรค่ะ มันปลูกง่ายด้วยค่ะ แค่เรา เอาก้านมันนะคะ ไม่ต้องแก่มากอ่อนมาก แล้วก็ปักลงไปที่ดินแล้วก็รดน้ำ
ยอดนี้
อย่าให้มันเหี่ยว แล้วมันก็ติดค่ะ มันปลูกง่ายมากค่ะ
ครับ
ไอ้ต้นชายาหรือต้น ผักคะน้าเม็กซิโกเม็กซิกันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปตามเก็บ
ปลูกง่ายมาก แล้วเราต้องขยันเด็ดมันนะคะ เพราะเด็ดมันยิ่งเด็ดยิ่งแตกอะค่ะ มันก็มีรสชาติหวานอร่อยนะ กรอบ มันไม่เหม็นเขียวมันผักคะน้านะคะเนี่ย มันสบายว่าอร่อยกว่าผักคะน้าอีกนะคะถ้าใคร
ล้างน้ำเอา
ได้ทานหรือได้ กินนะคะ จะรู้สึกว่าลืมผักคะน้าไปเลยเมนูนี้ก็อร่อยมากค่ะจิ้มมองแล้วเหมือนแข็งนะคะ แต่ว่าพอเราลวกจิ้มน้ำพริกมันอ่อนหวานมากอร่อยจริงๆ ค่ะปลูกง่ายอร่อยดีค่ะ
ระวังหนามหรือเปล่า
กินกับน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้านะคะปลูกง่ายมาก
หนามไหนมีหนาม
ก็
ก็ไม่น่ามี
มันไม่ได้ต้องใส่อะไรมากค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากมายค่ะ แค่เรารดน้ำ
โอ้หนามที่ไหนมากัด
มันไม่ค่อยตายง่ายๆค่ะแต่เราเด็ด บ่อยๆมันก็จะแตก ค่ะต้นเดียวก็ได้ ลวกได้หม้อหนึ่งเลยค่ะ แล้วจิ้มน้ำพริกได้ ค่ะลองเดี๋ยวไปตัดข้างในค่ะดูว่ามันจะมีต้นเล็กๆอยู่ข้างในต้นหนึ่งลองตัดมันไม่ค่อยงามเท่าไหร่มันอยู่ใน ชายคาเกินไป ค่ะจะมีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งค่ะอยู่ข้างใน แต่มันไม่งามนะปลูกพร้อมกันนะคะเนี่ย
ร่วงเข้าไป
มีต้น มีต้น
โอ้มันปัก
ใหญ่อยู่ต้นเดียวเลยอีกต้นนึงต้นเล็กมาก
มีต้นนี้ต้น
ไม่งามเลยต้นค่ะก็จะมีปลูก พวกข่าแล้วก็ ขิงไว้ค่ะ แล้วก็จะมีกระชายนะคะก็จะมีพวก มันเทศอะค่ะ ก็มีหลายอย่าง ปลูกไว้ แต่มันไม่มีดินค่ะ มันคือต้องปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองค่ะ
ยอดมัน
นี่คือยอดมันเทศนะคะ ไปลวกก็อร่อย ก็ไปลองไปลวกดูแล้วมันหวานอร่อยมาก
ยอดผักบุ้ง บุ้งนานะคะ ปลูกเอง
ค่ะอย่าลืมกดติดตามวันสบายชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็ได้เยอะอยู่